เช้าวันกลับวันนี้นะคะ เราก็มาที่นี่นะคะระนองโอชานะคะ ร้านก็ บรรยากาศนะคะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันแล้วกันนะคะ เราจะหยิบนะคะ เราจะหยิบ ถาดมานะคะ แล้วก็มาเลือกเอานะคะ ร้านระนองโอชานะคะ ตอนนี้เราได้จองเป็นโต๊ะด้านบนนะคะ จะมีเมนูด้านล่างให้เลือกเยอะแยะเลยแล้วก็ นี่จ้า ระนองโอชานะคะ ใครมาระนองก็อย่าลืมมาแวะละกันเนาะ บรรยากาศก็ มีอาหารน่ากินน่ากินเยอะแยะเลย เป็นไงคะรสชาติ รสชาติดีนะคะ อร่อยไหมคะทำหน้าเปรี้ยวด้วยค่ะ ทำหน้าเปรี้ยวด้วยค่ะ <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะมะปรางอร่อยไหมคะ อร่อยมากค่ะอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ ทำหน้าเปรี้ยวด้วยค่ะทำหน้าเปรี้ยวด้วยค่ะ <laughs> ทำหน้าเปรี้ยวค่ะ เมื่อคืนนี้ ใช้พลังงานกันเปลืองมากนะคะเมื่อคืนนะคะเช้านี้มา <laughs> จำไม่ได้จำความไม่ได้ค่ะแค่ส่วนหนึ่งนะจ๊ะแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เจ๊หน้าปกคลิปเมื่อวานอ่ะ
ว่า ทำไมเหรอ
มันเป็นหน้าพี่อ้อ
<laughs> ใช่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ คาปูก็มีครับ นี่คาปูชิโน่ ฟองล้นๆฟองล้นๆนี่ ไข่กระทะก็มาอันนี้สั่งมาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะเดี๋ยวจะมีต่อ กินชิมให้หมดทุกอย่าง มันโถอ่ะ เราชิมให้หมดทุกอย่างนะ มันโถ อร่อย กินแทนข้าว ก็ อะไรนะ เปล่าซี่โครงเนี่ยอร่อยอร่อย ไม่เปรี้ยว เก่าก็มา
อันไหนฮะเก๋าอ่ะเนี่ยเหรออ๋อนี่เขาเรียก
นี่ไง นี่อะไรก็ไม่รู้ไข่กุ้ง เกี๊ยวซ่า เอามือ เราจะหอยเราจะรีวิวหอยนิวซีแลนด์ก่อน เฮ้หอยนิวซีแลนด์ด้วย หอยหดไปแล้ว ร้อนเขาจะให้มาแบบอย่างนี้นะดำๆแล้วก็มาเติมนมเองนะ พอแล้วหวาน กุ้ง มันโถ นุ่ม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  น่าสงสารน่ะ อันนั้นน่ะน่าสงสาร มันโถ อ่ะชิมสิเมื่อกี้ยังชิมชาให้หน่อย เป็นไง ค่ะ โอ้ อร่อยอร่อยชาใต้ชาใต้ นี่น้องกันจะคำไหม พี่เพชรบอกว่าโจ๊กขาหมูอร่อย จริง นี่นะคะ โจ๊กขาหมู น้องกันเปิดประเดิมอ่ะ
คำหนึ่ง
คำหนึ่งชิมชิม ต้องปรุงก่อนไหม ดีใช่ไหมเออโอเคอยู่นะในคอม น่าเกลียด เดี๋ยว รู้ไม่ให้ลง ไข่ตุ๋น อ่ะ จบไปนะคะสำหรับ ระนองโอชานะ ก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับ ที่นี่นะคะ ใครมาระนองก็อย่าลืมแวะมาร้านระนองโอชานะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ